ครั้งหนึ่งเคยมีโอกาสเนี่ยไปเล่นเทนนิสกับเพื่อน คือก่อนหน้านี้เล่นวอลเลย์บอลแล้วก็แบดมินตันนะฮะแล้ววันหนึ่งเนี่ยเพื่อนชวนไปเล่นเทนนิสเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยกีฬานี้ทำไมเรารู้สึก เราชอบจังเลยทำไมเวลาเราตีโฟร์แฮนด์หรือว่าแบ็คแฮนด์แล้วมันข้ามไปแล้วมันแรงๆทำไมเราสะใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เลยเป็นที่มาทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยอยากเล่นเทนนิสมากๆ เราก็เลยเริ่มฝึกฝนนะฮะโดยการดู นะฮะนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นเฟเดอเรอร์นาดาลโนวัคนะฮะพาราดอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับกีฬาเทนนิสเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นไม่เป็นเนี่ยก็คงไม่มีใครอยากเล่นกับเรานะฮะเราก็เลยเดินเข้าไปที่สนามนะฮะที่สุขุมวิทสามสิบแปด ลงไปเล่นเลย ตีตีงูปลาปลายไงก็ขอให้เล่น ขอให้กล้าตีขอให้ได้ได้ตีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจนวันหนึ่งเนี่ยเราก็มีฝีมือแล้วก็ได้มีโอกาสได้เล่นกับทุกๆคนในสมาคมนะฮะ ลองหันมาเล่นกีฬานะฮะจะเป็นกีฬาอะไรที่คุณชอบก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นเทนนิสก็ได้นะฮะรับรองว่าคุณเล่นเนี่ยแล้วคุณจะติดใจ